สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ 9 นะครับมกราคม 2568 นะครับหุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะจะมีให้ชมทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ012นะครับเลขต่ำนะเราบ่ายนะ012เน้นที่1นะครับ0550เอา05 05 15 06 16 07 17 08 18 02 12นะครับแล้วก็01นะครับ แบบนี้นะครับเด่น โอเคนะครับ เราเน้นที่ตรงไหนเน้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็จับที่1นะครับ1เป็นหลักนะครับ1นะครับเพียง1เป็นหลักนะครับตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เน้นที่1นะครับใครชอบ1ก็จับไป รอบบ่ายนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ จดเอาเลยจดเอาเลย จะทันไหมครับจะทันนะ ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับในทางวันนี้ก็มีแบบสั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับโชคดีครับสวัสดีครับ